สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาระดีๆกับตะวันออกการบัญชี วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ภาษีบุคคลธรรมดากลางปีภงด94 ค่ะภงด94 ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่มีรายได้ตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายน ปี 2568 อย่าลืมยื่นภงด94 กันนะคะ ใครบ้างมีหน้าที่ที่ต้องยื่นไปฟังกันเลยค่ะ คนโสดที่มีรายได้ตั้งแต่ 60,000 บาทขึ้นไป ส่วนคู่สมรสมีรายได้ตั้งแต่ 120,000 บาทขึ้นไปค่ะ รายได้ประเภทไหนบ้างที่ต้องนำมายื่นภงด94 1. รายได้ประเภทที่ 5 หรือ 40วงเล็บ5รายได้จากการให้เช่า ให้เช่ารถ ให้เช่าทรัพย์สินเกี่ยวกับที่ดิน สิ่งปลูกสร้างถือเป็นรายได้จากการให้เช่านะคะ เงินได้ประเภทที่ 6 คือเงินได้วิชาชีพ 6 ประเภท 1. แพทย์ 2. กฎหมาย 3. วิศวกร 4. สถาปนิก 5 นักบัญชี และช่างประณีตศิลป์ค่ะ เงินได้ประเภทที่ 7 เงินได้จากการรับเหมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับเหมาค่าแรงทั้งหมดที่รวมอยู่ในรายได้แล้วนะคะ เงินได้ประเภทที่ 8 รายได้จากการทำธุรกิจ ร้านขายของ ร้านเสริมสวย นักแสดง ขายของออนไลน์ ยูทูบเบอร์ สแกมเมอร์ เป็นต้นค่ะภงด94 สามารถยื่นได้ถึงเมื่อไหร่ สำหรับภงด94 สามารถยื่นได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 30 กันยายน 2568 แต่สำหรับใครที่ยื่นผ่านอินเทอร์เน็ตสามารถยื่นได้ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2568 นี้ค่ะ อย่าลืมยื่นภาษีกันด้วยนะคะ